ทำอะไรคะคุณ
เตรียมดินปลูกกระท่อมครับ
กระท่อมเหรอคะกระท่อมหรือกระต๊อบ
กระต๊อบกระต๊อบ
กระต๊อบ
ปลูกกระต๊อบกระต๊อบ
โอ้ออกแรงเยอะๆหน่อยนี่ อืม อืม ขุดขุดขุด ขุดลึกไหมเนี่ยหลุมเนี่ย
ถ้าจริงๆก็เกือบเมตรแล้วครับ อันนี้แต่โกเดมาครับพี่เกียร์ครับ แต่โกเดมาจ้า
ไตโกนิมายังไม่ได้ลดเลยนี่
เดี๋ยวก่อนเขาจะเอาขี้ไก่
อ๋อเอาขี้ไก่เขาดินในเล้าไก่นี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 ่ทุกคน
ไม่ขี้ไก่
ดินอ้าว ออกมายัง
อ๋อฮะไม่ต้องแล้วแม่อันนี้มันพอมาแล้ว
เอา
ดีมากเลยดินน้อยน่ะ
เอาดินเล้าไก่ไปครับนี่ดินเล้าไก่
คลุกหน่อยคลุกหน่อย
พระเอกหายไปนานประมาณปีอะ เพิ่งกลับมา
ต้องสาธิตการตัดด้วยนะต้องอธิบายการตัดด้วยนะ
วันแรกเลย ใช้งานซะหน่อย
ฝังให้ลึกหน่อยเรา ฝังไปแค่นี้นะ
ครับ
พอแล้ว
ที่ การเตรียมก้านลงครับต้องปาดตูดมันก่อนครับ อาจารย์เขาสอนมาอย่างนี้ครับ
ปาดตูดระวังโดนลากด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ พี่โทนี่ของเรานะ เฮียเหล่าเฮียเหล่า
นี่ครับพยายามอย่าให้รากกระเทือนครับ โอเคครับแล้วเขาหันไปทางไหนไม่รู้เนี่ย
โอเค หันไปทางไหน <laughs> นางควัก หันไปทางนี้ อย่า หันหน้าไป หันหลังปลูก หันหลังปลูกไม่ได้อันนี้กบให้ถึงตรงนี้เลย
ตรงดินเนี้ย
ตรงเนี้ยตรงข้อเนี่ย นี่ แล้วเดี๋ยวเราเอาตะโกนิมา อาโกนิมามาลด
อันนี้ครับ
ใช่อันนี้เป็นน้ำอาโกนิมา
เอาเลยนะ เฮ้ยหรือว่าเอา
น้ำไตโกนิมา
อันนี้ใส่ก่อนเปล่า
ใช่เราก็เคลียร์ต้นใบใหญ่ๆออกแล้วมันจะได้โล่งตรงนั้นโล่งลงไปท้องถุงนี่ นี่
สวยงามตามท้องเรื่อง
จะได้นี่เรา
อันนี้นะก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนี่ <laughs> ต้นเล็กตะมุตะมิเลย อันนี้ก็เป็นต้นที่เคยปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่ ก้านแดงนะคะนี่ ลำต้นใหญ่แล้วนะคะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่ ก็ปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ นี่ ต้มน้ำกินมั่ง เป็นยานะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วินะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า